เศร้าโดนแบนหนัก ไม่ได้น้อยใจแค่อยากร้องไห้ แน็กชาลีโพสต์เศร้า เป็นนักแสดงหนุ่มหล่ออารมณ์ดี ที่มักจะลงคลิปเรียกเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆอยู่ตลอดสำหรับหนุ่มแน็กชาลี ที่คอนเทนต์แต่ละคลิปของหนุ่มแน็กเจ้าตัวก็ทำออกมาได้แบบฮาน้ำตาเล็ด จนทำให้เจ้าตัวลงคลิปใน TikTok แบบรัวๆ แต่งานนี้ก็ทำเอาหนุ่มแน็กถึงกับออกอาการเศร้า หลังถูกระบบสั่งแบน ล่าสุดแน็กได้ออกมาโพสต์คลิปตัวเอง ขณะกำลังนั่งสมาธิ พร้อมเผยว่า TikTok บอกว่า ผมเป็นคนอันตราย ผมคงทำอะไรไม่ได้อีกแล้วล่ะ ผมเต้นแบบเบเบ้ก็โดนบล็อก โดนลบคลิป ผมต้องนั่งสมาธิและสวดมนต์ ผมไลฟ์สดก็โดนบล็อก เขาบอกว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลย แค่อยากบล็อกผม หลังจากนั้นผมคงต้องไลฟ์สด นั่งสมาธิสวดมนต์ แล้วก็เต้นแบบเบเบ้ไม่ได้อีกแล้ว ผมต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะครับ เฮ้อ และเจ้าตัวยังลงแคปชั่นว่า ผมไม่ได้น้อยใจนะ แค่อยากร้องไห้แงแง ผมเลื่อน TikTok เจอคนแก้ผ้า เลื่อนไปมาเจอตีกันปางตาย ทำไมไม่เห็นเขาถูกแบนกันเลย แต่ผมแค่เต้นน่ารักน่ารักแบบเบเบ้ ตีลังกานิดหน่อย ก็ต้องถูกแบน ถูกปิดกั้น ถูกลบคลิปวิดีโอออกฉันเสียใจ เฮ้อ หลังจากที่เจ้าตัวออกมาโพสต์คลิป ก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้กับแน็กกันเพียบเลยทีเดียว